รออย่างตั้งใจ ว่าใครบอกให้พี่รอ ไม่รับความพลายที่คอยท้าทายวันก่อน ด้วยใจรักพี่นั้นมีพลังแรงใจ พี่แพ้ไม่มีแน่นอน ขอวอนอย่าด่วนตัดสิน มาพึ่งออกวิ่ง หนทางวิ่งยังยาวไกล สู้เขาได้แน่ พี่มั่นใจแน่แท้เป็นต่อ ไม่เคยหวังโชค สองมือใจพี่ฝ่าฟัน ยามท้อพักใจวันใหม่ ปลุกใจไม่ลืมความฝัน พี่เจ็บจนชิน ไม่ขอได้ยินคำพราย พี่มันฝึกซ้อม ให้ใจพร้อมสู้วันคืน เป้าหมายยังไกล เดินไปยังมีจุดหมาย พี่จะเอื้อมมือไขว่คว้า น้องมาชื่นชมสมใจ รออย่างตั้งใจ ว่าใครบอกให้พี่รอ พี่คนใจซื่อ มุ่งมั่นต่อการรอคอย วันนี้แรงเราดีอยู่ ขอสู้ให้สุดปลายทาง ถ้าใจพี่ไม่ยอมพลาย มาวินแพ้ไม่เป็น